จองแล้วจองจองว่า ได้ไหม จองอะไรกับเขาเลย
สวัสดีครับผม Boy Excavator นะครับ มาลุ้นกันลากรถ 10 ล้อให้กับ10 ล้อทุกทรายจมอีกแล้วนะ เนี่ยคันนี้ทุกมา 40 ตันนะเนี่ย รวมมูลขนาดนี้ คันนู้นเนี่ยจมนะยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้อะ อันนี้ฮีโน่500พวงมาลัยซ้าย พวงมาลัยซ้ายหมดอะ เอา ต้องอยู่ห่างนะเมื่อกี้ สลักขาด สลักขาดกระเด็นโดนกระจกแตกหมดแล้ว ว้า อยู่ห่างๆขึ้นไหมอ่ะ ลุ้นกัน ว้า เออ ขึ้นแล้วเว้ยโอ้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  โอ้ย สุดเกิน โอ้ โห สุดยอด